พี่น้องแฟนเพจครับ เพิ่นว่าความดังและก็ความดี และก็บารมีนะครับ ในตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องวงการศิลปินหมอร้องหมอลำแล้ว ผมบ่เห็นผู้อื่นผู้ใดนอกจากบอยศิริชัย หัวหน้าหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งรางวัลก็คว้ามาหลายรางวัลแล้ว และในโซเชียลหลายๆช่องก็จะมีตั้งแต่บอยศิริชัย อันนี้บ่แม่นปากเป็นเด้อพี่น้อง และก็มาเห็นโพสต์หนึ่งเป็นที่น่าประทับจิตประทับใจนะครับ ของบอยศิริชัยในมื้อนี้นะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษสงกรานต์นี้นะครับ บอยศิริชัยได้โพสต์ว่า นับเป็นบุญวาสนาของครอบครัวปุริสายที่ได้รับความเมตตาจากท่านคุณพ่อผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และท่านวัฒนธรรมจังหวัด วันนี้ผมและแอนพาลูกเพชรลูกพลอย เข้ากราบสวัสดีปีใหม่และขอพรในโอกาสวันสงกรานต์ครับ ท่านคุณพ่อเมตตาให้เข้าถ่ายภาพในห้องทำงาน สร้างความปลาบปลื้มใจที่สุดเลย พี่น้อง ขนาดระดับท่านผู้ว่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ให้เข้าไปถ่ายรูปในสถานที่ห้องทำงานของเพิ่นนะครับ นับเป็นเกียรตินะครับ พี่น้อง มันบ่แม่นหาได้ง่ายๆเด้พี่น้อง ดังได้ก็แม่นอยู่ บางคนดังแต่บ่มีความดีกับอยู่ได้บ่ดนเด้พี่น้อง ความดีความงาม แล้วก็สร้างชื่อเสียงความกตัญญูเดี๋ยวนี้บอยศิริชัยย่อไปไสพี่น้องก็ไปยาก คนถ่ายรูปนำหาเวลาสิพักผ่อนก็บ่มี เพิ่นบ่ได้รังเกียจแฟนคลับนะครับ เพิ่นเป็นคนที่อัธยาศัยดี คนก็เลยฮัก คนก็เลยหอม เป็นหัวหน้าหมอลำที่บ่เว้าใหญ่ แต่ความในใจเพิ่นน่ะผมบ่ฮู้จักนะครับ แต่ว่ามันเลยเป็นคติธรรมที่เพิ่นว่าน้ำขุ่นเอาไว้ใน น้ำใสเอาไว้นอก คือยายสวยเพิ่นได้บอกไว้ แต่เวลาเล่าเนี่ยพบแขกเนี่ยหรือว่าพบปะกับญาติมิตรสหาย หรือท่านผู้หลักผู้ใหญ่แขกแฟนคลับต่างๆ ที่มาหาหลังเวทีหรือไปไสก็ตาม เพิ่นสิยิ้มแย้มแจ่มใสคำเว้าคำจาเพิ่นสิคิดแล้วกลั่นกรองแล้วเพิ่นจังเว้าออกมา นี่คือจุดความดีนะครับ เขาเอิ้นว่าเป็นผู้ที่มีวาทศิลป์ในการพูด และก็เป็นผู้ที่ปกครองลูกน้องได้ พี่น้องคิดเบิ่งดูพี่น้อง ลูกน้องอยู่ในวงเพิ่นมีทุกระดับมีทุกอายุ เพิ่นสามารถดูแลได้ทุกคนนะครับ ในองค์กรของทีมงานหมอลำใจเกินร้อย และก็ขอชมเชยนะครับหมอลำใจเกินร้อยทุกท่านนะครับ ที่ให้ความเคารพต่อหัวหน้าบอยศิริชัย แล้วก็แม้แต่ผมผู้เป็นอาจารย์เนี่ยเอาตั้งแต่กี้เนี่ยเคยเห็นอยู่ว่าเป็นหัวหน้าหมอลำนี่นะเคยไปลำนำเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันถึงขนาดนี้ แต่ว่าในฤดูกาลที่แปดนี้บอยศิริชัย มาแฮงคักหลายพี่น้องเอ้ยคันข่อยสิเว้าคักกว่านี้เพิ่นสิว่าข่อยปากปลาแดกอีก <laughs> นะครับ นี่ก็ถือว่าเอ่อเป็นนิมิตหมายอันดีงาม ฝากติดตามเรื่องลำนะพี่น้อง ฤดูกาลที่ เก้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดวงก็คือหัวหน้าบอยมารับกลอนลำแล้วก็หมอลำทอง และกะเริ่มสีซ้อมเลยนะครับ ผมคิดว่าปีนี้ทุกคณะมีการแข่งขันสูง หมอลำใจเกินร้อยต้องปังที่อยู่แล้วนะครับ ในฤดูกาลที่ เก้า ครับผม